สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปโปรเกม Delta Force นะ ก็มาอัปเดตล่าสุดนะครับเล่นทดสอบล่าสุดตรงนี้ นะครับ วันที่ 20 กันยายนนะครับ ก็คือ ตัวโปรล่าสุดก็ยังปกติ แล้วก็ไม่โดนดักแบนนะครับ ผมก็จะมาใช้ ID เดิมในการอัดคลิปตลอดนะครับ ก็สังเกตจากคลิป ช่องอื่นๆหรือคลิปที่ผมลงเนี่ยก็จะเป็น ID เดิมตลอดก็คือโปรเนี่ยไม่โดนดักแบนแน่นอนนะสำหรับโปรของ EZ Pro TH นะครับ ก็ไปใช้ค่ายไหนก็ระวังด้วยนะ บางทีแบบโปรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความปลอดภัยต่างกันแน่นอนนะ โอเคนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปรีวิวนะ ก็เดี๋ยวสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้มาที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเกมที่เราจะดูวิธีใช้งานโปรนี่ Delta Force นะครับ กดเข้าไปก็จะเจอวิดีโอสอนใช้งานตรงนี้นะครับก็ก่อนเช่าโปรนะ ต้องสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เว็บมีระบบแลกแต้มนะครับ เช่าโปรบ่อยๆเราก็สามารถแลกแต้มเอา point ได้นะครับผม โอเค ก็มาสมัครสิทธิ์เข้าสู่ระบบนะ โอเคครับนี่นะระบบแลกแต้มนะครับ ไปตรงเติมเงินตรงนี้ นะครับ สะสมครบ 15 แต้มก็จะได้ point นะครับ แล้วก็เว็บมีเติมเงินผ่านระบบ QR code นะก็สะดวกนะครับผม โอเค วิธีการใช้งานก็สามารถดูได้นะครับ ที่ตรงนี้เลยนะ คลิปนี้ผมรันโปรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะ เล่นเลยนะครับ ฟังก์ชันมองทะลุล็อกเป้านะ ปลอดภัยที่สุดก็คือแค่มองทะลุนะ มาลุยเลย มาเลย เอาปืนมาปิดว่ะ โอ้ย โอ้โห โดดเลย เปลี่ยนปืนดีกว่า โอ้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะ ผมเล่นไอดีนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ โปรอีสโปนะครับ
Do something while it lasts.
เต็มเลยวะ ตัวโปรก็ไม่มีแหลกนะครับ แต่ว่าถ้าอัดคลิปอาจจะดูแหลกนิดนึงนะผมใช้โน้ตบุ๊กอัดมา อุ้ยตาย กลับละ วิ่งยิงไปแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ย เกือบซวย ตัวโปรก็เช่า50นี่ใช้ได้ทั้งสองเซิร์ฟนะครับ ไม่ต้องเช่าแยกนะ Steam กับ Garena เราเช่าครั้งเดียวได้เลย รอจัด อุ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย ขึ้นรถมันได้ปะวะ โดนเลย อาจจะเล่นไม่จบเกมนะ เกมมันน่าจะนานอ่ะ ผมก็มารีวิว ล่าสุดแล้วก็โปรปกติแล้วไม่โดนดักนะครับ เล่นแบบไม่โดนแบนแน่นอน นี่ไง Garena bot เยอะกว่า Steam นะ ได้ยิงไป เฮ้ย ยิงมั่วเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับโปร Delta Force นะครับ ก็ทดสอบล่าสุดก็ยังปกติแล้วก็ไม่โดนดักแบนนะครับ